ย่างพริก ย่างพริก ย่างหอมแดง ย่างกระเทียมหอมๆแล้วก็แกะตำครับผมครับสมัยพ่อกับแม่เพิ่นน่ะกินยอม
หาปลาทูก่อน
<laughs> สมัยเรานี่กินโปมมันเป็นไปได้บ่ครับที่เราสิตำป่นบ่ให้มันแหลกปานใดแม่ทราย
ไปโละไปต้มกินกับป่น
เอาไปตำกระแซ่บ
ตำคือโทนี่ก็ได้ปรุงคือตำ
ตำหมากแค่นี่บ่ทราย
เราเคยตำจน
โทนี่นะ
ป่นปลาทูครับป่นแห้งปลาทู
คนแบบแห้งเลยจ้ะ
ป่น
ปลาแดะตอนพี่น้องโอ้สุดยอดเลยจำเป๊ะๆแซ่บ โอ้มาคิดคือตุ้ย
ถุยคืออีแม่ล่ะ
ตุ้ยไปว่าเฒ่าบ่ครับพ่อ
ตุ้ยคืออ้วน
ตุยไปว่าอ้วน
อ๋ออ้วนบ่ สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยซอยเดิมทำความสะอาดแถว ผู้พักมะโบบนี่แหละครับมันหกเสียมันเปลี่ยนจักหน่อยก่อนหน้าแล้งแล้วครับ คือพักมะโบบมันก็เท่ากับนี่ละมดมาละเหลือสองหน่อย ปิดเสื้อถุงไว้นี่พี่น้อง หาได้แนวแกงเสื้อ มะโบบน้อยปล้ำอยู่ละเอ็ดเพื่อกินก็ลูกมัน
ยังบ่ได้ไปถามทรายอยู่ครับทรายว่าสิเฮ็ดแนวกินกินเช้าครับมื้อนี้
บ่ โอ้ เอามาโบบไปนำได้ลูกเดี๋ยวพ่อเสียหญ้าตรงนั้นถ้ามันสอดก่อนอย่างอยู่หน่อยนึงแถวนั้นแหละ
ครับ อ๋อ
ทำความสะอาดจักหน่อยก่อนพี่น้องมันหกครับ
นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับผม อันนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปตอนเช้าโดนแล้วล่ะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีส่งของส่งหยังครับผม ตื่นเช้าขึ้นมาทรายก็สิยากส่งของ มื้อนี้ก็บ่ได้ส่งครับก็เลยว่าสินี่ล่ะครับ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้วก็ถ่ายคลิปตอนเช้าครับผม พู้นครับ เสียงนกเสียงหยังร้องดีคักขนาดครับ ผู้สาว
โอ้ว้าว <laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> เอ้า
ล้างผักอยู่ค่ะ
<laughs> บ่ว่าจั่งใดต่อดีครับ
แป๊บนึง ล้างผักอยู่ล้างผักอยู่
ลำต่อจักหน่อยได้เปหยังครับอีกจักหน่อยหนึ่งก็พอใจดอกครับ
ล้างผักอยู่ค่ะ
อืม
มื้อนี้สิป่นปลาทูสู่กินจ้า
พ่อน้อยฝากอ๋อป่นปลาทูบ่ครับ
ป่นปลาทูกับแกงเห็ดค่ะ
ป่นปลาทูกับแกงเห็ด
พ่อว่าหยัง
พ่อว่าเฮ็ดหยังกินล่ะลูก
อ๋อ
<laughs>
<laughs> มีบักบวบบ่
นี่ครับได้สองหน่วยครับผม
<laughs>
มาเอานะทราย
พ่อใส่แกงเห็ดอยู่
<laughs>
พ่อมันหมดส่ำนี้ติ
พ่อกำลังนั่นอยู่ครับ
มื้อนี้จะเฮ็ดเขาเอิ้นอิหยังอะตำป่นปลาทูน้ำพริกปลาทูอะค่ะ
ใส่ปลาแดกบ่ครับทราย
ใส่อยู่จ้ะ
ย่างพริก ย่างพริกย่างหอมแดงย่างกระเทียมหอมๆแล้วก็แกะตำครับผม
หาปลาทูก่อน
นี่
ใหม่สดจากทะเล
<laughs> สดจากทะเลบ้าน บัวขาวครับ
บ้านไทย
โอ้เดี๋ยวๆๆๆปลาทูบ่ได้ตายปลาทูบ่ได้ตาย
ถ้าเราเรียงผิดแล้วเราต้องทำมันเป็นอย่างนี้
ปลาทูนี่ต้องเอามาอีกตัวหนึ่งในไส้มันจะเป็นทู
แหน่
บนจากโตครับ
ป่นสามมั้ง
บนสามโต
แล้วก็ปิ้งกินนำสามตัว
บาด คือจะเป็นตาแซ่บแท้ครับ <laughs> ทั้ง
โอ้หกตัว ประจำนี่มักเด้อปลาทู
สิ ว่าจั่งใดล่ะ แบบว่าสมัยพ่อกับแม่เพิ่นน่ะกินยอม <laughs> สมัยเรานี่กินโปม
เฮ็ดสระกินละลูก
ป่นปลาทู
คือว่าครับโลพักเนาะเอาได้พักโลแล้วบ่
กินกับผักกะเดาแหล้ว
โอ้ผักกระเดาดอกแคมันนี่ละฮะอย่าโล ขาวจากผักอยู่พี่น้องเอ้ย
คือสิแกงเห็ดขอนขาวก็เลยสิให้หาบักบวบให้อีแม่
โอ้ นี่
มันได้ส่ำนี้เหรอหวัดดีครับ
คันได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้
มองหันก็ เก็บเพื่อไอ้เตยแล้วเมื่อวานนี้เพิ่นไปโคเสือหมูซั่นน่ะเพิ่นว่าโคเสือหมูแซ่บ
อ๋อ อยู่หม้องอัน
ตรงที่ดอกเหลืองๆนะพี่น้อง
อยู่หม้องนี้ครับ
แต่ว่าเห็นรอยน้ำขี้บางอย่างจะไปสำรวจอีกก่อนนะมันเฮ้แล้ว
นี่หม้องนี้
มาเสื้อนี่ได้ลูก
เอานี่แนวคือ
เซอร์แปลว่าใส่นะครับท่านพี่น้องครับ
นี่แหละแนวใส่ละพี่น้อง <laughs> แนวเสื้อแนวใส่
เก็บเอาดอกแคครับลวกกินกับป่นปลาทู
โอ้เอามือกระดำจังหน่อยมือ เสียหญ้าครับบางหัน โอ้งามแต่ดอกแค
นี่นะครับ
กินก็บ่ทัน
ว่า ต้นน้อยๆนี่แบบว่า
ล่ะพี่น้อง ขาวจากภาคอยู่
จั่งใดล่ะครับมีเรื่อยๆครับผมมีดอกเรื่อยๆกิน เด็ดแล้วก็เออไม่
เป็นน้ำสายพันธุ์มันอีหลีเด้เนาะ
เกิดมาอีก
มาปลูกแค่เดินกว่า2 เดือน เริ่มเป็นดอกขึ้นมาก็แต่เพลงพี่เด้ครับพี่น้อง ขึ้นมาโอ้ว่ะ สายพันธุ์มันดีกันเด้อ มันสีสั้นๆเลียงๆ
นี่ยังมีอยู่ครับพุ่นเทิงพุ่น
ใส่ถือไว้กันนะ
มักก็ถือว่าตอน
โอ้ยอย่าเฝ้าตอนหลายมันสูงกว่านี้จังหน่อยเนี่ยลูกได้แมนกินยังคักว่ะ
ตอน นี่ได้หลาย
บ่พอเหลือดอกหนึ่งทาง
เอามาอ่อนมันจังหน่อยก่อน มาอ่อนกระแสบเด้อพี่น้อง ไปโละไปต้มกินกับป่น
เอาไปตำก็แซ่บค่ะ
ตำคือโทนี่ก็ได้ปรุง
ตำหมากแค่นี่บ่ใช่
แม่นเราเคยตำเทื่อหนึ่งเด้
คือตำโทนี่ละ
อืม
คือจั่งกินตำบักถั่ว
แซ่บ
ครับ
พอแล้วพอ
เดี๋ยวไปเอาต้นพุทธนะ
เอ้า
เพราะอย่างไปเอา
เอาแล้ว
กระจาดมาบัด ยอดมาอูบพี่น้อง ภาษาผู้ลาวว่ามาอึผู้ไทยว่ามาอูบครับภาษากลางว่าฟักทองเนาะ
ฟักทอง
เดี๋ยวเด็ดไปให้ลูกสาวแกงเซินเฮ็ดก่อน เมื่อเช้านี่เคขี้เยอะแถวนี้นะฝุ่นปกจังหน่อยครับอันขี้ดินขี้ดอนปกจังหน่อยเดี๋ยวไปล้างเอาครับ โอ้ทางพุทธคืองามตัว เราจะค่อยไปล้าง ได้ยอดงามๆได้พี่น้อง
กินกับป่นปลาทูลวกผักนะ
สุดยอดเลยแหละ
ทางพุ่นก็สวนผักใหญ่สมจิตครับ งามบ่เด้ครับ
โอ้
ผักบัวผักกาดโอ้ สารพัดสารเพเลยครับผม อันนี้พี่น้องติดท้ายให้เบิ่งครับอันนี้เป็นบ้านครับผม เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วครับ บ้านก็ที่น้อย น่าจะประมาณหลังปีใหม่น่าจะแล้วอยู่ครับนี่ครับ ใกล้เรียบร้อยแล้ว
มาโบบน้อยดีหน่อยนึง
นี่ครับพาชมบรรยากาศ ตอนเช้าครับผมอยู่หลังบ้านพ่อน้อยครับปกติก็ถ่ายคลิปแต่ยามกลางคืนครับนี่ครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นครับ มีนกมีหยังขึ้นอยู่ตามต้นไม้ครับต้นสักล่ะครับนี่ สักคู่ นี่สักคู่หนึ่งต้น แล้วมีสักคู่ต้นที่สองครับ นี่ เสียงนกเสียงหยังฮ้องเต็มอยู่ครับนี่ ไปเวิน
เอาหยัง
<laughs> ไปเวินเวอร์มาไกลครับนี่ <laughs> มาเบิ่งปลาทูครับบาดนี้ครับ
โอ้ยอย่าเว้าดู๋
เดี๋ยวนี้ถ่ายคลิปยาว้
ขี มันอย่าทิ่มเด้อลูกเด้อพอละจำดอก
จ้า จ้ะ
ขี้ปลาทูนะ
ขี่ปลาทูครับ
สุดยอดเลย
อยากกินปลาทูกันเด้อ
<laughs> ไส้นี่มักกินตาครับ
น้อยเอาโลดออกนะ
ไปที่เลยใหญ่
น่าจะได้แล้ว
เอาคิวโอ้
คิ้วหนวด
คิวเลย
อ๋อแม่จะไปนวดครับผม
สวัสดีค่ะเฮ็ดอิหยังกินล่ะค่ะ
ป่น
พ่อใหญ่น้อยมาขี่ประตูบ่ได้
เอาขี้ปลาทูไปให้พ่อแหน่เด้อเลาว่า
จะถิ่มได้โหลดเด้อ บอกมาได้
แม่เลาสิไปเฮ็ดกายภาพค่ะ
มื้อนี้ฮอด
หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
หมอนัดละมัน
เป็นไอ้ไส้มาว่าตำรวจให้ดีป่ะ
โอ้ยก็ไปต้องห้องข่อยไว้เถอะใจ นี่ไหม
เอาตอน
บ่ได้กินน้อยกินหยัง
เอาหั้นว่าสิปลูกกินยอดเด้อล่ะก่อนนี่
เอ้ย
ระวังเด้ พ่อเด้เป็นผู้เด็ด
มือว่าน่ะเหมือนตลกอยู่
ตอนไว้ตอนว่า
มือต่ำภาค
มันนึงก็ไปเสียหญ้าของข่อยได้หั่น
มื้อนั้นอยากเป็นคนดี
เออ
เสียหญ้าให้พ่อกับแม่
มันเฮาเว้ากันตาซ้ำของว่างใส่
เออ
ไปเสียใกล้ใกล้คุ้มบักอึ
บ่อื้อกำลังสิไปกินน้อย
บักอึกำลังเป็นหน่วย
ต่ำก็ถามไส้อยู่ว่าเอามึงนี่บ่มึงนี่บ่ไส้ก็ว่าเอาเลยเอาเลย
สวยงาม เออ
ต่ำก็
สับเหงาบักอึตื่นเช้ามาบักอึเหี่ยวเป็นสิบ พ่อกับแม่
หวังดีประสงค์หลายตัวนี้มื้อนี้
ปล่อยบ่ออกเลยเหรอ
โอ้ยปิ้งปลาทูฮ้อนๆนี่แม่นบ่ป่นก็โอ้มันคักขนาดแล้วครับนี่
ป่น
<laughs> สามตัวเป่งๆ ปิ้งสุกไปแล้วก็สามตัวครับผมเดี๋ยวรอกะทิหน่อยไป ป่นครับ
ตื่นแต่เช้าแท้
แยกออกไว้จะกิน แข็งๆนะครับสามตัวครับผม
เดี๋ยวเราก็จะแกะ
อีกสามตัวนี่จะปรด
เดี๋ยวนี้ตำมึนมึนเด้อจ้ะพี่น้อง จักมันเป็นจั่งใด
<coughs> บอกว่าก็หยอกเมียธรรมดาล่ะครับผม คือยังบ่าวปุ๋ยล่ะหยอกเมียดี
บ่ฟื้นแล้ว
โอ้เว้าความจริงเนาะบ่าวปุ๋ยพาหยอกดีก็หยอกดีคือจั่งบ่าวปุ๋ยน่ะเนาะครับ
มาแกะซอยแหน่เนี่ย
จักสิให้ไปหยอกผู้ใดเนาะคันบ่หยอกเมียแหม
จ้า
<laughs> เพราะว่าอยู่นี่ก็มีแต่อันนั้นเนาะสิไปหยอกพ่อหยอกแม่ก็สิบ่ได้อีกละแม่นบ่ล่ะ
หยอกพ่อเฒ่า
หมู่อิหยังก็บ่มีเบิดนะครับอยู่นี่ งานสิได้กินบ่เค็ม ปลาทูได้เค็ม
เดี๋ยวให้กินรอก่อน นั่งลง นั่งลงเออ
<laughs> มันก็สินั่งอยู่จั่งซี้ล่ะซาย
ถ้ามีเนื้อให้มัน
ไปก่อนถ้าเข้มไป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 ก่อน เดี๋ยวกินแล้วยังมาวนนะเค็มนะ ใส่หมดเลย
ใส่รสเนาะ
เด็กน้อยไปโรงเรียนครับ ลูกเผิงลูกเทียน <laughs> มีน้องบีมน้องไททันครับผม
ลูกเผิงลูกเทียนของซอย อ่ะตำพริกก่อนนะ
แต่ก่อนก็เตะบอลนำกันล่ะครับ
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีที่ให้เตะ
แต่ว่าตอนนี้นี่สนามบอลเรากลายเป็นเรือนกลายเป็น อันนี้แล้วครับก็เลยบ่ได้เตะครับ
อันนี้เป็นหัวหอมกระเทียมจ้ะ
หอมตั่วล่ะเนาะพริกเราไปจี่ไปหยังซี้เนาะ ตำขึ้นมาน่ะ
อันที่หม้องนี้เพิ่นขายให้ใส่ซื้อไว้ตอนเตะฟุตบอล
เงินเอาเงินมาทางไหนมาซื้อ
บ่มี <laughs> กู้ธนาคาร
แต่ว่าก็สิเบิดเอาอยู่ดอกหวาคันมันขาย
คันเพิ่นขายอีหลีเนาะ
เอ้าเว้าได้บ่ล่ะซาย
เพิ่นบ่ขาย ก็เป็นปู่ย่านี่ล่ะค่ะ
เออ
เพิ่นก็มีลูกหลานหลายคือกัน เก็บไว้ให้ลูกให้หลาน นี่ปลาทูนะจ๊ะ อุ๊ย ไม่ได้นะเดี๋ยวมันโดนฟันพ่อ
มันเป็นไปได้บ่ครับที่เราสิตำป่นบ่ให้มันแหลกปานใดแหมซาย
ได้อยู่มันก็สิบ่ส่างโพดค้างหยัง
เอ้าก็มักจั่งซั้นแหม
ว้ายโพด
เอาติแสดงว่าต้องมักผู้ร้ายตั่วหั้น
แม่นยกเว้นเมีย
<laughs>
ส่ำนี้ได้บ่ เพิ่นว่าบ่แหลกคัก
ก็แหลก เกินที่ตำอยากได้อยู่ดอกหวาครับแต่ว่าก็
เอาบ่ซั้นก็อย่าตำ
<laughs> อ๋ออันนี้เขาเอิ้นว่าป่นแห้งๆบ่ครับซาย
ป่นปลาทูแห้งค่ะ
อะ ผงชูรสใส่ลงไปครับ
ปรุงเด้อค่ะบัด
แนวมันสิแซ่บเนาะเออแต่ว่า อ๋อเราต้องใส่แบบกระจายๆเนาะ คันบ่ใส่กระจายมันสิอยู่กระจุกครับ
จนกระจุก
แบบว่า
น้ำปลานิดนึงค่ะ
คำเข้าได้จ้ำถูกหม้อง <laughs> กระจุกของผงชูรส คือนัวแท้ลูกคือนัวแท้ลูก <laughs> นี่ครับปลาแดกครับผม ขาดบ่ได้ครับ ของแซ่บอีสานเรา
อยากได้ตอนมันนำบ่
เดี๋ยวนี้นี่ขายปลาแดกครับ
หึใส่ตอนนำบ่
ก็มันสิเข้ากันบ่ล่ะซาย
ก็เข้าอยู่ไว้ให้พ่อจ้ำ
ก็โอเคครับ จัดไป
ใส่จักหน่อยหนึ่งค่ะ เอาตอนมันจักหน่อยหนึ่งเนาะ
ใส่ตอนมันเบิ่งนะ ตอนงามอีหลีครับ
เอ้าอยู่ไสล่ะ
อันนี้นี่มีขายด้วยครับพี่น้องครับปลาแดกต้อนครับผมนี่นะครับเบื้องต้นมันครับนี่ ปลาแดกเอา ปลาแดก
จริงคนอื่นเพิ่นก็บ่ใส่ตอนนะคะแต่ว่าอันนี้ให้พ่อ
ปลาแดกต้อนแบบตัดหัวครับผม นี่นะครับ สั่งซื้อได้เด้อครับดูเพจเลยครับหรือว่า ไอ้อยู่ใต้ลิงก์ครับผม
จำเบอร์โทรบ่ได้ <laughs>
ใต้คลิปนะครับมันจะมี
จำเบอร์โทรบ่ได้เว้าอีหลี
ลิงก์ซื้ออยู่ ซิมเบิ่งแล้วครับเมื่อกี้ รสชาติได้การเลยครับ นัวปลาแดก นัวผงชูรส
บ้าใส่นิดเดียวนะ
<laughs> เอากันนัวผงชูรสกับ กระแซ่บนะครับบ่ได้ว่านั่นเด้
ถ้าไม่กินผงชูรสออกจากแก๊งเราไปเลย
ป่นปลาทูครับป่นแห้งปลาทู
ป่นแบบแห้งเด้อจ้ะใส่ป่นปลาทูใส่บ่ค่อยเฮ็ดแบบน้ำปานใด
ป่น แซ่บคักเด้นี่ครับนี่
ถ้าจะเฮ็ดแบบน้ำก็แค่ต้มน้ำปลาแดกแล้วก็เอามาใส่ให้มันเป็นน้ำอุจุจ้ะ
โอ้แกงเห็ดไหมครับ
วิญญาณผักคะ
<laughs> วิญญาณผักขา แกงเห็ดขอนบ่ใช่
แม่น ป่นข่าใส่เนื้อบักอึบักบวบนิดหน่อย
เป็นตาแซ่บเลยใช่
ผักอีตู่ผักขา
บ่ได้กินโดนแล้วครับเมนูนี้ครับ
<laughs> แม่นอยู่
หอมโอ้ย หอมผักขา
ชิมบ่
เอาช้อนมาจำนะซิมเบิ่งหน่อยใส่อยากซิมอยู่ครับ หอมเตะดังครับโคตรเลย นี่ครับ
ปิดแก๊สเลยเด้อ
ปิดแก๊สเลยนะใส่ หอม
รสชาติพอดีปะ
หอมผักครับพอดีครับใส่จานเข้มนัวพอดีเลยครับ
โอเคค่ะ นี่ค่ะ
<coughs> ตักขึ้นมาใหม่นะได้ นี่
เอายอดบะอือลงไปตรง
ลวก
กับหมากผักแค ดอกอิหยัง
ดอกยังนะ
ดอกบัวบวบ เอ้าหมากบวบตัวนี้
<laughs>
บ่ได้เอาใส่แกงเห็ดบ่
นี่ครับ เมนูเฮามีอยู่3อย่างครับมื้อนี้ มีป่นปลาทู มีปลาทู มีแกงเห็ดแล้วก็ลวกผักครับ ลวกผักสุกแล้วครับ
พ่อกินข้าวได้บัดนี้
ลวกผักสมุนไพร
แล้วพอดี
หอมๆ
แม่น
แม่ไปจองคิว อันนี้กายภาพอยู่ครับยังบ่ทันได้มาครับ หนาวๆเนาะ
ยอดอัน
กินแกงเห็ดร้อนๆลวกผักป่นปลา
ยอดบักอือเนี่ยมันสิเข้ากันกับอันนั้นเด้อ
เข้ากันกับอิหยังครับ
ปิ้งปลาทูเค็มทอดปลาทูเค็ม
อ๋อ
มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินข้าวเช้าครับป่นปลาทูโลผัก แกงเห็ด
โอ้แกงเห็ดขาวคือเป็นตาแซ่บแท้
ขอนขาว แล้วก็เพลินเนี่ยจ่อมปลาจ่อมกุ้งเนาะโอ้หลายอันอยู่เด้พี่น้องกับผักกระเดาแซ่บๆมื้อนี้
จอมกุ้ง
เอาแล้วกันละ
เอาออกมาผักกะเดา
กินก่อนละบาดนี้
มีหมูหยองน้ำพอก
ถือคิงกว่าหยังล่ะผักกะเดา พ่อใหญ่น้อยบักเขือก็มีหน่วยเดียวพี่น้องเอ้ยปลูกบักเขือเบิ่งแหน่เราก็ได้กินหน่วยหน่วยหนึ่ง
โอ้ยอย่างคักเลยพี่น้อง คุณนะปลาแดะตอนพี่น้องโอ้สุดยอดเลยจำเป๊ะๆแซ่บ
ใส่ตอนปลาแดกพร้อมบ่เฒ่า
นี่ละ มันก็เค็มตัวเนาะคันเราไปเอาเมื่อตอนนะคันจักดิกจักหน่อยมันก็แซ่บ
เป็นไงครับพอรสชาติครับ
ระวังก้างเด้อ
ดอก นัวๆสีๆจะหน่อยครับ
แซ่บพี่น้อง
ลวกยอดผักครับ กินกับป่นนี่
ผักมาอุก
มันเนี่ยปางซั่น ตอนบ่ ตาย
<laughs>
ตอนผักบักอูบ
โอ้แมงวันก็อยากเข้ากล้อง
ที่หน่อยถ่ายรูปป่ะครับโอ้มีถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
แมงวัน
เซเลบเป็นเซเลบ
เล็บครบ
<laughs> พอหน่อยต้องมีครับ
อย่าไปจิ้มเด้อพี่น้อง
รีวิวขี้ปลาทู
ก็อยู่กับผู้มักหรอวะโอ้ คันผู้มีมักก็แล้วว่าขมนะจังไหม สำหรับผู้น้อยแต่ว่า
ไปพัฒนาเด้อเฒ่าลงใบบ่ามื้อใดคุยกันล่ะ
นี่บักท่านออร์แกนิก
ผู้ใดอยากได้มาเด้อ
<laughs> เรือนน้องจอมจ้ะ
ออร์แกนิก
<laughs> มีหนอนยำไปบางเทื่อก็ได้กัดหนอน
มีหนอนทุกหน่วย
ของแท้เด้อพี่น้อง
อร่อยดี
แซ่บไปได้พี่น้อง
กำลังสุกผู้ใดอยากมาเรือนน้องจอมจ้ะ
ซื้อเด้
ซื้อ
บ่ได้กินฟรีเด้
ข้าวเหนียวห่อนๆครับ
พี่เนียนมากินข้าว ได้อิหยัง
สมพักนะไซ
หั่นล่ะ
เราไปเลาะเรือนอยู่
อาบน้ำไหมนี่ครับไซ
อาบค่ะ <laughs> อาจจะดูม่อมแม่มมันสมผักค่ะสมผักคุณยาย
กับป่นจังว่าคักนะลูก
อืม หาเว้า
ครับพ่อครับ
<laughs> กะเพราปลาหมึกเจ้ายังบ่เบิดอยู่ติ
ผักกระแยง กับป่นปลาทูแซ่บเด้อพี่น้อง
อืม
อืมลูกไส้ <laughs>
อืม
ใช้ผักกิน
ผมมีผู้สาวว่าผมเลยยานอ้วนไหมครับ
ตากล้องบ่กินข้าวแลง
สวัสดีครับ
อืมแมงวันมักปลาทู
เป็นธรรมชาติเด้อลูก ได้คู่บ้านคู่เมืองเป็น
พ่อมีขิงนำเดะ
บ่ทันแล้ว
พ่อเห็นไป
ยังได้ลูก
อยู่กับข่อยแมงวัน
โอ้มาคิดคือตุ้ย
ตุ๋ยคืออีแม่ล่ะ
ตุ้ยไม่ว่าเทาครับพ่อ
ตุ้ย
นั่นไง
ตุ๋ยแปลว่าอ้วน <laughs>
คืออ้วน แปลว่าอ้วนเนาะ คนตุ้ย
อืม
อ้วนแล้วดีพี่หล่องามบักเท้า เขาว่าอ้วนบ่ได้เด้อแม่ใหญ่ปาง เขาไม่อ้วน
มันก็แนวนั้นตัว
เขาบ่ให้อ้วนอยู่เป็นหยังเจ้าของน้ำหนักขึ้น
กินแอนลี่น่ะบ้านหมกหม่ำ
เป็นงูควายเพิ่นก็ยังหาหญ้าให้กินอยู่เนาะหญ้ามันจ่อย
เต็มหัวค่ะ หมกอะไร แขนอ่องต่อง
มันกินซุมื้ออยู่บ่
กินยามมื้อเช้า
อืมไค
โอ้ส้มกุ้งอันนี้จ้อมกุ้ง
แล้วแต่โอกาสและเวลา เขาปิ้งบ่แห้งเหรอฮะ
แนวแซ่บๆตัวนี่
โอ้ยเอาพอหนังตึง
นิดเขาก็เผลอมานี่
ๆนังว่ากะเพราปลาหม
ผัดกะเพรา
โอ้เตี๋ยวปูลืมฟัง
ึก โอ้
กำลังแซ่บอยู่
เคียงบัดนี้ผู้น้อยมันทันได้เอารถเข็น
โอ้ยไปถามร้านเพอ
รถเข็นสร้างออกอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยเรากินข้าวก่อน
นัวดีเนาะใส่ปลาแดกนี่ไหม
หือ
ใส่ปลาแดกนี่โอ้นัวนัวแซ่บ
มันม่วนจิตใจเนาะ
สีกปลาแดกจนหัวสัก <laughs> ว่ะ
อีกประมาณ
ถ้าพูดถึงมันก็แซ่บอีหลีได้ลูกปลาแดะอันนี้นะ เนื้อว่ามันเนื้อปลาทูพุ่นนะครับพี่น้องพุ่น เนื้อปลาแดะ
ใช่มั้ง
บีมาเสิร์ฟกับปลาทูจังหน่อย
เอาเลยแม่เทเอาเด้อ ก็เอาอยู่บ่หมูยอ
ว่าบ่เลาก็ยังบอกว่าบ่เด้อตอน
ซิมจักคำแหน่เปียง
บ่บังคับ
คุยจักคำแหน่
บ่บังคับดอก
เอาเพื่อติดใจบัดสิ
ซื้อมาอีกนะเฒ่า ซื้อมาเถอะ
พ่อเคยกินอยู่
แซ่บอยู่เดะมันบ่ค่อยหวานแหม
ไม่ค่อยมัก อ๋อ
อีหลี
เอาเลยครับ
จ้ำๆๆๆ
เลาไปเฮ็ดตะข่ายเลาว่า <chuckles> อิหยังตอดอีแม่ดีนว่ามันงูตอดนะได้เดี๋ยวไอ้เทิงหัวรังมดแดงรังหนึ่งเนาะ ปานนั้นว่าโอ้เฒ่าเจ้าคือเล่นหัวข้อยคักแท้เลาว่าโอ้ยมดแดงเป็นซาวเนาะ
แซ่บบ่หั้น
หวานเนี่ย
ก็พอกินได้ลูก
<laughs>
ข้อยเบิ่งยามพ่อเอาหยังให้ชายซิมอะ
พอกินได้คือกัน
ข้อยตำผักชีอยู่พี้เลยจ้ะ
อือถ้าเราบ่อึดกินเนาะ
ยามอึดก็อึด คัก
อ๋อ
แกงเห็ดขาวเสื้อผักขาสุดยอดพี่น้อง
แซ่บบ่แม่
เอ้าเจ้าไปได้ผักขาเล็มเอาบ่ <chuckles> เฮ็ดเหนียวดี
โลละ150 บาท
ช่วงนี้มันปลูกยากได้ลูกมันหนาว
นั่นออก
ถ้าหน้าฮ้อนก็อยู่ประมาณโลละ80
80 90
หน้าหนาวนี่100กว่าถึง เฮ็ดบดยิ่งแพงดิ ปูเนี่ย
บ่มีพร้อมอะไรเลย ให้บ่
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้อง ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมถึงลูกเขยลูกสาวถึงไม่ใหญ่ปางครับ เช้านี้ป่นปลาทูครับ
มาแนมหน้าเฮ็ดหยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเว้าซื่อๆบ่ต้องมาแนม
วันนั้นปลา เพราะคือมีเดียวข้างหน้าเดี๋ยวนี้